ขณะนี้สถานการณ์ไฟป่าที่จังหวัดตากเริ่มทวีความรุนแรงหนักขึ้นทุกที
เทศบาลหรืออบต.ไม่มีเงินในการที่จะไปจัดการเรื่องของไฟป่า
จำนวนผู้ป่วยที่มาด้วยอาการเลือดกำเดาไหลเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับค่าฝุ่น PM 2.5 นะคะ
เราต้องมองว่าปัญหานี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่อง
ทางรัฐบาลเองก็ต้องมีการพิจารณาใช้มาตรการที่ต้องเด็ดขาด
ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นพิษข้ามพรมแดนกันครับพรบอากาศสะอาดออกมาปุ๊บเราจะแก้ได้เลยอันนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้
กลุ่มคนงานก่อสร้างเนี่ยก็ต้องทำงานกลางฝุ่นเลย
คนที่จะมาแก้ไขตรงนี้ได้นั่นคือ ผมภัทรพงษ์ ลีลภัทร์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่ แหล่งกำเนิดของ PM 2.5 มันมีหลายแหล่งกำเนิดครับผมเพราะฉะนั้นจะระบุต้นตอใดต้นตอหนึ่งเนี่ยอาจจะยากสักเล็กน้อยเพราะแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยก็มีต้นตอที่ต่างกันยกตัวอย่างง่ายๆเห็นภาพชัดๆนะครับจากภาคเหนือเนี่ยต้นตอหลักก็จะมีเรื่องของไฟป่าถูกไหมครับเรื่องของไฟในการเกษตรแล้วก็เรื่องของหมอกควันข้ามพรมแดนครับอย่างภาคกลางเนี่ยอย่างกรุงเทพมหานครนี่ชัดเจนเลยก็จะเป็นฝุ่นจากการคมนาคมแล้วก็ฝุ่นจากการก่อสร้าง ภาคเหนือปัจจุบันเนี่ยก็มีเรื่องของไฟป่าที่มีพื้นที่การเผาไหม้ที่สูงมากๆแล้วก็มีเรื่องของหมอกควันข้ามแดนจากต่างประเทศถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันดู hotspot ทั่วโลกเนี่ยเราก็จะเห็นประเทศข้างๆเราเนี่ยมี hotspot ค่อนข้างสูงแล้วก็ดูทิศทางลมก็ได้ทิศทางลมก็จะพัดเอาค่า PM 2.5 เอาฝุ่นจากการเผาไหม้ตรงนั้นเนี่ยมาที่ประเทศไทยซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็แค่นั้นยังไม่พอครับเราอาจจะมองแค่การเผาอย่างเดียวแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันมีสารไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็สารอินทรีย์ระเหยง่ายที่ระเหยออกมาเจอกับแสงอาทิตย์แล้วก็กลายเป็นฝุ่นแล้วก็กลายเป็นแก๊สโอโซนอันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเช่นกันครับ ถ้าเราเห็นในอดีตนะครับเรื่องของปัญหา PM 2.5 เนี่ยเราจะไม่ได้สนใจกันตลอดปีถูกไหมครับภาครัฐก็เช่นกันเราจะเริ่มมาสนใจกันประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาปัญหาจะเกิดช่วงประมาณปลายมกราขึ้นมากุมภาแต่ว่าระหว่างนั้นนะครับหลังจากเกิดเหตุประมาณช่วงมิถุนาถึงกันยาเนี่ยเราแทบจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมองว่าปัญหานี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่องเราไม่สามารถมาพูดปีต่อปีได้มันต้องวางแผนกันปีนี้เป็นยังไง2ปีแผน3ปีแผน5ปีทุกอย่างมันต้องต่อเนื่องครับเพราะคนที่จะมาแก้ไขตรงนี้ได้นั่นคือรัฐบาลจริงๆ เรายกตัวอย่างเรื่องไฟป่าก่อนไฟป่าปัจจุบันถ้าผมอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนนะครับถ้าเราไปมองแผนที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะเห็นแผนที่เป็นพื้นที่สีเขียวถูกไหมครับจะแบ่งเป็น2ส่วนส่วนแรกจะเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์กรมอุทยานก็จะดูแลป่าอนุรักษ์ส่วนกรมป่าไม้เนี่ยไม่ได้ดูแลในส่วนของป่าสงวนนะครับแต่ว่าเป็นภารกิจของเทศบาลหรืออบต.ปัญหาก็เกิดจากว่าเทศบาลหรืออบต.ไม่มีเงินไม่มีงบประมาณในการที่จะไปจัดการเรื่องของไฟป่าดูง่ายๆครับจากงบประมาณปี67และงบประมาณปี68ที่กรมส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยของงบไป 1,700 ล้านบาท แต่ว่ารัฐบาลทั้งปี 66 และปี 67 เนี่ยก็ให้เพียงแค่ 50 ล้าน น้อยมากเมื่อเทียบเท่ากับปริมาณพื้นที่ของป่าที่พวกเขาต้องรับผิดชอบ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราทำได้เลยนั่นก็คือให้งบประมาณกับคนที่มีหน้าที่ในการจัดการต้นตอของ PM 2.5 ในส่วนนั้นก่อน นี่คือเรื่องของไฟป่านะครับ แล้วก็มาในเรื่องของไฟเกษตร พื้นที่เกษตรที่มีการเผาไหม้ในปัจจุบันทำไมเขาถึงต้องเผา นั่นก็คือว่าเขาต้องการลดต้นทุนของเขา แล้วก็มาแก้ที่ปลายทางนั่นก็คือราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันตกต่ำมากผมยกตัวอย่างง่ายๆข้าวโพดอาหารสัตว์ปัจจุบันเนี่ยข้าวโพดอาหารสัตว์เรามี demand ที่ใช้กันในประเทศเนี่ยสูงมากๆแล้ว supply ในประเทศอ่ะมันไม่พอ demand เราจึงจำเป็นต้องไปนำเข้าจากต่างประเทศ ขนาดที่เรามีผลิตภัณฑ์ข้าวโพดอาหารสัตว์ที่แม้กระทั่งในประเทศนี้ยังผลิตไม่พอเลย แต่ทำไมเรายังมีปัญหาเรื่องราคาข้าวโพดอาหารสัตว์อยู่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปแก้กันที่ระบบเรื่องกลไกราคาตรงนี้ แล้วก็ต้องมีมาตรการเพิ่มแรงจูงใจในการให้เขาไม่เผาโอเค คุณอยากให้เขาไม่เผา แล้วคุณทำยังไงให้เขาไม่เผารัฐบาลมีการสนับสนุนโครงการใด ๆ ที่ไปสนับสนุนตรงนั้นหรือไม่ เพราะปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูจากงบปี 66 ปี 67 เนี่ยแทบไม่มีโครงการอะไรที่เข้าไปตอบโจทย์ตรงนั้นเลย ระยะยาวเมื่อกี้เราพูดกันถึงว่ามันต้องต่อเนื่องถูกไหมครับให้มันเห็นภาพชัดเจนผมแบ่งเป็นเหมือนตึก 5 ชั้น ก็คือเริ่มตั้งแต่ชั้นฐานรากนั่นก็คือเรื่องข้อกฎหมาย เพราะว่ากฎหมายฉบับหนึ่งพรบฉบับหนึ่งใช้เวลาประมาณ 1 ปีที่จะออกได้นะครับและกฎหมายฉบับเดียวแก้ไขไม่ได้นะครับเราจะมาพึ่งแต่ว่าพรบอากาศสะอาดออกมาปุ๊บเราจะแก้ได้เลย อันนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีหลายพรบพรบอากาศสะอาดสำคัญไหมสำคัญมาก แต่ว่าเราก็มีพรบอื่นๆที่สำคัญเช่นกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น พรบการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ปัจจุบันการบังคับใช้เนี่ยผมว่ามันอ่อนมาก และส่วนตรงนี้ก็เกี่ยวกับไฟป่าเพราะไฟป่าก็คือภัยพิบัติถูกไหมครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเกษตร อันนี้ก็คือเราต้องวางแผนกันระยะยาวว่าโอเค ในประเทศเราจัดการระยะสั้น ต่างประเทศเราจะทำยังไง เรื่องของการนำเข้าสินค้าที่มีที่มาจากการเผาตรงนี้ เราจะมีเกณฑ์อย่างไรบ้าง อย่างที่ผมเสนอท่านรัฐมนตรีช่วยไปกระทู้สดตอนเดือนธันวาคม ผมก็เสนอว่าเราต้องเพิ่มวรรคที่ 3 นั่นก็คือเรื่องของการให้ผู้ที่จะนำเข้าเนี่ยต้องแสดงด้วยว่าละติจูดลองติจูดพิกัดของแปลงข้าวโพดที่เขาเอามาเนี่ยอยู่ที่ไหน เพื่อเราจะสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ว่าข้าวโพดเนี่ยมันมีที่มาจากการเผาหรือไม่ ผมเชื่อมั่นว่าปัญหานี้ถ้ารัฐบาลจริงจังนะครับเราสามารถแก้ไขได้ อย่างที่ผมพูดไปวางแผน 1 ปีต่อเนื่อง 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี แล้วก็เราวางกันเป็นส่วนเป็นส่วนเรื่องของกฎหมายทำต่อเนื่องว่ากฎหมายฉบับไหนที่มันต้องมาเป็นเบสของการแก้ไขปัญหานี้บ้าง เรื่องของสาธารณสุข เราจัดการยังไงกับผู้ที่ได้รับผลกระทบไปแล้ว แล้วก็เรื่องของไฟเกษตรจัดการอย่างไรมาตรการการนำเข้าอย่างไรที่ชัดเจนในปีนี้ปีหน้า แล้วก็เรื่องของไฟป่า เรื่องของการจัดสรรงบประมาณที่เพียงพอกับการดับไฟจริง ๆ แล้วก็มีเรื่องของการแจ้งเตือนแจ้งเตือนอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีเรื่องของการพยากรณ์ด้วย เพื่อให้ประชาชนสามารถปฏิบัติตนได้ถูกสุดท้ายเลยที่ควรจะให้ความสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจ อันนี้สำคัญมากๆ ทุกวันนี้ท้องถิ่นไม่มี บทบาทหน้าที่ในการที่ไปจัดการเรื่องลดความดำได้เท่ากับส่วนกลางด้วยซ้ำไป ทั้งที่ภาษีไปลงท้องถิ่น แต่อีกส่วนหนึ่งที่กลับกันก็คือไฟป่างบไม่มาแต่ว่าอำนาจไปอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องจัดการให้ชัดเจนว่าท้องถิ่นสามารถทำอะไรได้ แล้วสามารถควรที่จะทำตรงไหน จัดการต้นตอของ PM 2.5 ได้ไวขึ้นเช่นกัน